ไม่เอาแล้วอย่างเงี้ย
เจ
เหนียว
เจครับ
เดี๋ยวไปแช่น้ำไว้
อ่ะ
เดี๋ยวไปแช่น้ำ
วันนี้มาทำอะไรครับ
โอ้ยาวขนาดนั้นนะเนกกินไม่ออกหรอก
จะเด็ด
เป็นผักบุ้งอะไรครับเนี่ยไหนเจเจโชว์เก็บผักบุ้งสิ โอ้ทั้งเจทั้งเน่เก็บกันสนุกเลย
งามด้วย เด็ดจะยาวเดี๋ยวเราก็ไปเด็ดที่ยอด
แล้วอันนี้เรามาเก็บผักบุ้งกันที่ไหนครับเจ ที่เยาวราช อันนี้ให้ทุกคนดูเยาวราชก่อนเยาวราช ดอกไม้อะไรครับ มันเป็นดอกไม้อะไรครับ ดอกทานตะวัน ทุกคนมาดูดอกทานตะวันแล้ว นี่ อันนี้คือ ดอกทานตะวันของเจเจครับ สวยไหม เราเดินตามไปดูป๊าป๊านะป๊าป๊าไปไหนแล้ว เจป๊าป๊าไปทางนู้นแล้วลูก เดินตามไปดูป๊าป๊า